มาแล้วครับ ไปเฮีย ได้เข็นแล้วเฮียได้เข็นแล้ว
โอ้แม่งลงเข่าแล้วเนี่ย
ลื่นนะพี่ข้างหน้าที่
แม็กไปเลยแม็กแม็กบิดบิด บิดออกแล้วแต่รอเดี๋ยวรอก่อน
มีเซเว่นอยู่ข้างหน้าเฮีย
ให้ก็ไปก่อนแล้วเราบิด
ไม่ใช่ผมลื่นเลย
ไม่เลื่อน บิดออกแต่ว่าต้องรอเขาออกเห็นไหม เห็นดีกว่า
เน้นปลอดภัย
ไปด้วยขอเข็นด้วยก็ได้ อือหือ ลื่น อือหือลื่น
มามามา
อือหือ ล้อใครจมวะ ล้อใครจมวะ
ชิบหายแล้วจะข้ามได้ไหมเนี่ย
น้ำเหรอพี่
เออลำธารว่ะ เอาไงพี่เอาไง
ตรงนี้มันเป็นน้ำตกอ่ะ
แล้วมันจะข้ามได้ไหมล่ะพี่ดูเสียงน้ำมันแรงอยู่นะ
น้ำแรงมากไม่คุ้มไม่คุ้ม เดินลงไปดูกัน
เปิดทริปก็เอาเรื่องแล้ว ลูกพี่กู น้ำตกได้ยินเสียงอยู่ ไอ้เหี้ยไอ้จม
ยกไปดูทางก่อน ถ้าเกิดถ้าเกิดขาต้องเปียกน้ำเนี่ยไม่คุ้มเพราะเราเพิ่งเริ่มทริปถ้าขาเปียกแล้วจะขี่ไม่มัน
เออ
เดี๋ยวเดินดูก่อนพี่มันอาจจะมีหิน โอเค
โอ้ยยุบ เออยุบเลย
จะไม่เจอโคลนเจออีกแล้ว
เฮ้ยมันเป็นลานหินพี่
ไปไปไป
ข้ามได้
ไปไปไป ลุยลุยลุย
ได้ได้ลานหินข้ามได้
เฮีย เฮียจริงๆเลย พามาในทางแบบนี้ ขี่โคราชทางสบายๆไม่ขี่กัน
ลองลงมาดูก่อนไหมล่ะลองลองดูมาดูก่อนไหม
อ้าวนั่นไง
อ้าว ไม่ไม่อย่าอย่าพูดอย่างนั้นสิ
เออ
เมื่อกี้บอกไปได้
แต่มันเป็นลานหินนะผมว่าพอได้อยู่นะไม่งั้นต้องถอดรองเท้า
โอ้โหไม่เอา
ไหนบอกลานหิน ไม่เอาพี่แจ๊บกูยังไม่อยากเปียก โอ้ให้ลงมาถึงขนาดนี้เลย
เปียกน้ำ
ยังน้ำไหล แล้วมันมีทางขึ้นไหมนะ
มันเป็นลานหินน่ะถอดรองเท้านิดนึงแล้วเดินข้าม
ถอดยากว่ะ
ไอ้ถอดไม่ยากหรอกพี่
รองเท้าหลายคนถอดยากมาก
ดูจากเสียง
มันเป็นลานหินพี่มันมันเข็นได้แต่ว่าต้องถอดรองเท้านิดนึง
มันเพิ่งมันเพิ่งต้นทริปอย่าเพิ่งเปียกเลยรองเท้า
ดูสภาพเลย
มันถอดรองเท้าแล้วเปียกน้ำเหรอ
มันเดินไปมันจะเปียกไงแต่มันเป็นลานหินลานหินกว้างๆมีร่องนิดหน่อยเข็นได้ แต่ว่าต้องถอดรองเท้า
เห็น
น้ำลึกไหมครับ
ไม่ลึกมันเป็นลานหินเลยมัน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 เป็นน้ำเฉียดหินไปอ่ะ
ไปดูไปดูไปดูไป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 กันไปไปกันไปด้วยกัน
ไปได้ก็ได้ เออ
โอ้กระเทินมาป่านนี้แล้ว
ไหน
ไม่
เพราะว่า
ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายด้วยนะ
เพราะว่าย้อนกลับนี่น่าจะหนักกว่าเดิม
ไปมามามา มาดิลงมาดิ ขี่ลงมาดิ
พี่ไปก่อน
โธ่ มาดิรออยู่แม็กขี่ลงมาเลย แม็กจะให้เสียชื่อพี่จบูลนี่
พี่แชมป์พูดให้ผมดูก่อนเลย
ได้
ได้
พี่แชมป์บอก
ไปก็ไปกันลูก
เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เขาก็ไปกันเนี่ยไม่มีร่อง โอ้น้ำสวยมาก น้ำใสไหลเย็นเป็นตัวปลา โอ้สวย
ขวา เอาทางขวา โน่นทางขวานั่นน่ะ ขวาแล้วข้ามไปโน่น
สวยสวยสวย
เนี่ย ขวาแล้วข้ามไปโน่น
ใครบอก ใครบอก ใครบอกพี่
ตรงนี้ไปได้ร่องนะ
สวยสวยสวย โอ้โห
นี่ก็เพิ่งมาเนี่ย ไม่รู้เรามีอ่ะตรงเนี้ย
นี่พี่ ถึงนี่
ไปได้ไหมนี่มันเยอะนะ
ถึงนี่ครับพี่ปั๊บไปหนึ่ง
ตรงนู้นล่ะ
พี่ใจเย็น
แต่ผมอยากถอดรองเท้าอ่ะเพราะมันรู้ว่าจะเปียก
ไม่ต้องถอดหรอกพี่ ครับ นี่พี่เป็นบอกอย่างนี้พี่พี่พี่โจ๊ะ เราเอาขาที่นี้วางอันนี้หนึ่ง อ่ะพี่จับกล้องนะพี่จับกล้องเดี๋ยวผมทำให้ดู
ไม่ไม่
พี่ถือกล้อง
ให้จับให้จับให้จับมา
ถือกล้องทำให้ดูทำให้ดู
ไม่หรอกเดี๋ยวผมถอดรองเท้าเลยเดี๋ยว
ปั๊บ นี่ทำให้เอ้ยเหี้ยเหี้ยเว้ย
เฮ้ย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 
เหี้ย เหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อให้ก่อนเฮ้ยลื่นว่ะ
วับ
ตรงนี้ลื่นนะ
ปั๊บพลาด
โคตรลื่นเลย
กูรอด กูรอดมาแล้ว ไม่ไม่ต้องมีต้องมีคุณลุง ลงเดียวนะ ไม่ลงเดียวนะพี่ต่อกันพี่โจ๊กโจ๊กต่อต่อกันมาเลยพี่ต่อกันมาเลย โจ๊กยิงนี่เลยลงน้ำมาเลยพี่เปียกแล้วยิงตรงน้ำเลยพี่ ยัดเอาเลย ยิงตรงน้ำเลยยิงตรงน้ำเลยลงไปเลยอยู่ตรงนี้เออ เออมันจะมีลื่นเออขาไว้ ต่อต่ออีกคนนึงไปคนนึงเดินไม่ต้องไอ้นั่น ลงมาเลย ยิงลงมาเลยไม่ต้อง เออต่ออีกคนนึง
ต่อแค่คนนึง
ต่ออีกคนนึงต่ออีกคนนึง
เล่นกันแต่เช้าเลย
จริง จริงเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นฝังเลย
ตรงนี้ก็นานเลย ตรงนั้นเลื่อน
ยิงลงเลยลงลงเลยลงเลย ลงข้างล่างเลย
ไปไป
ลงข้างล่างเลย ลงไปเล่นน้ำเลยข้างล่างนู่นน่ะ
ล้างล้ออย่างดีเลยครับ เฮ้ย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  เต็มเลย ล้อผม
คนทำคลิป ไปนี่ก่อนก็ได้ กลับไปเลย ยายตบต่อ
โอ๊ยว่าตกเอาโทรศัพท์ให้ดี เฮ้ยใครจะขี้ได้เลยนะน้ำล้างตูดสบายเลย เอารับไปเลยครับ เอาจริงไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ยลำสุดท้ายเหรอ มาไงดีทางนู้นดีไหมทางนู้นดีไหม
ฉลองสงกรานต์ฉลองสงกรานต์
โอ้ยล้อ แม่เขาเองเขาล้างล้อเฉย
เมื่อกี้ตีเต็มได้ไหม ผมก็เต็มเลยดิโดน
ไม่เป็นไรพี่
มันลื่นอย่างเงี้ย
ไอ้ของพี่เอกวอครับพี่
ล้อล้อปั่นเพื่อน
ทรมานที่สุด
รอกันเองนะครับ ของพี่อยู่ข้างหลัง
มาทำอะไรกันเนี่ย มาทำไมเนี่ย
ไม่เคยไง
เออโอ๊ต
ก็เล่นเป็นเหมือนกันแหละ
รับรองวันนี้ผมบ่นทั้งวันแหละ
บอกไงโดนสดกัน
ออกให้นอกพื้นที่น้ำก่อนอันตราย
อันไหน
คันเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันล้ม
คันท้ายคันท้าย
เปิดคลิปมาเล่นน้ำเลยไม่ต้องไปเล่นแล้วพี่ตอนจบไม่ต้องเล่นละ
อ่าไม่ต้องเล่นละ
อ่าเล่นตั้งแต่ต้นคลิปละ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าตรงนี้เอาสุดท้ายนะ เราขากลับนะ
มาทั้งทีจะเติมแป๊บได้ไงล่ะ
นี่เดี๋ยวเราเดินหน้าออกมาอีก
ต้องคุ้มค่าแป๊บคุ้มค่าน้ำมันหน่อย
เรามา
คุ้มค่าคุ้มค่า
เบียร์เหมือนกันได้เลยตกทะเบียน
อ้าวนี่เหรอน้องผมครับ
ทำมือกับจะไม่เพื่อน
ฮะ
อะไรนะ
เออ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม รับรองได้เละ
เดี๋ยวจนเละที่นี่จะมา
เออ
ใจแล้ว
ไม่พี่ยิงยิงไม่ต้องกลัวมันได้เละแน่
เริ่มเริ่มแบบเริ่มเหนื่อยแล้วจะไม่เอาอะไรแล้ว
ฮะ ตรงไม่ข้ามแล้วน่ะ
อันนี้ก็ลื่นนะ
สองสองที่อ่ะ แต่แต่ไม่น่ามีน้ำเยอะหรอก
โอ้ยฝนตกฟ้า แต่ตรงนี้แหละที่มันมีกินอ่ะ ใช่
ไปเลย เดี๋ยวเลยเฮียต้องเป็นหัวแถวเฮียต้องเป็นหัวแถว โอ้โห กล้องผมเละเลย ดีหน้าหน้ากล้องไม่ไม่เป็นไร
ไป แม่คนล้างรอให้
เดี๋ยวหมดเดือนนี้ เพิ่งเริ่มเองพี่ เพิ่งเริ่มห้าเปอร์เซ็นต์
เพิ่งเริ่มนี่ถอด มุ่งถอดหมวกกันแล้วนะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ใจเต้นแล้ว เพิ่งเริ่มหายใจเต้นแล้วเหรอ
ไป ตรงไปทางนี้ตรงไหนอ่ะ ไม่ใช่ตรงไม่ได้ตรงนี้
เอาไหนไหนบอกไม่มีทางเข้าเข็น
เขาบอกแล้ว ผมบอกแล้วตรงนี้โดนสดมาพี่
โอ้โห
ใจขึ้นไปร้อยสามห้าแล้ว
ได้กินสบายด้วย
แม่ไปต้องบอกไปว่าทางไหนสบายกว่าซ้ายขวา
ไปเฮีย
ทำไมกันฮะ
ดีใส่ตัวเอง
ทำอะไรกันพี่พี่ทำอะไรกัน
ไปดิไปดิไปดิ
ทำอะไรกันขี่ดิ ขี่ดิ
เขาจูงจูงตามเขา
โอเคอะ ตับตับ ไอ้เสียกลื่น ไอ้เสียกลื่น ไปดิพี่เข็นก็เหนื่อยดิ
ก็เขาจูงกันแหละ
เอาทำไมทำอย่างนี้
ขึ้นดีกว่าใช่
ไม่ได้พี่พี่ชายไม่ได้ ตรงนี้แค่ไฟพี่
รอรอด้วยเด้อข้างหลัง ข้างหลังช้า โอ้ย
อะไรอะไร
ลื่น
หมดแรงแล้วสิเนี่ย
โอ้หมดแรง
เมื่อวานตามที่ตกลงกัน บอกว่าถ้ารูปล้มรูปเหนื่อยเราจะไม่ลงกลุ่ม
ไม่เหลือ
แต่ว่าลงไปหมดแล้ว
ว้ายเอาไปหาย
อีซ้ายอีซ้าย
ได้ไปที่ อันนี้ขาอ่อนแน่เจ้า
ทุกคนผ่านด่านไปแล้วครับ
แปลกเจ้าเดียว
ยังตายออก
เข้ารูทยังไหนเข้ารูทยัง
เข้าแล้ว
ตอนนี้ทุกคนผ่านด่านหนึ่งแล้วนะ ปกติข้ามลำน้ำเนี่ยจะมีแถวเชียงใหม่เชียงรายนู่น ชัยภูมิถือว่าสุดยอด
เดี๋ยวมันมีอีกสองอีกสองสองน้ำ เดี๋ยวมีสองราง
ไปไปมาแล้วไป
ไป
นี่เราเพิ่งขี่มา สิบสามกิโลเองนะ
เออ
สี่กิโลพี่จากวัด
ห้าจุดสามพี่
เอาไปพุทธบูรณ์ไปไปพุทธบูรณ์ตามไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 
ไปเลยไปเลย
อย่าหยุด อย่าหยุด
อย่าหยุดอย่าหยุด
อย่าหยุด ขวานิดนึงแล้วก็ซ้ายนะครับ
ป่าอยู่ขามันครับ